ห้า วิธีนะคะที่จะฝึกตัวเองนะคะให้เป็นคนที่คิดฟุ้งซ่านน้อยลงนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ตั้งใจไว้เลยนะคะ สมมติว่าเรามานั่งสมาธิเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าเฮ้ยเราจะไม่คิดนะ จะพยายามไม่คิด แต่ถ้ามันมีความคิดที่เกิดจากความไม่ตั้งใจของเรานะคะ ก็ค่อยดูนะคะ ตั้งใจไม่คิดก่อนและดูความคิดที่ผุดโผล่ขึ้นมาที่มันไม่ตั้งใจนะคะอ่ะข้อสองนะคะ เราจะต้องวางใจไว้ว่าเราจะไม่รังเกียจนะคะ ความคิดนะคะเหมือนเราจะไม่รังเกียจลูกเราอะนะคะ ถ้าลูกเราซนอะนะคะ เพราะเขาเป็นธรรมชาติของเขานะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะะวางใจไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แต่เมื่อเกิดความไม่พอใจขึ้นมาให้รู้ทันนะคะ ข้อสามนะคะ อย่าไปอยากเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของความคิดหรือของจิตนั่นเอง จิตที่มันจะต้องคิดที่มันจะต้องซ่านไปหาอารมณ์นะคะ เนี่ยคือธรรมชาตินะคะ ดังนั้นอย่าไปอยากเปลี่ยนแปลงธรรมชาติจากฟุ้งซ่านให้กลายเป็นสงบนะคะแต่ถ้าอยากขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่พอใจขึ้นมาแล้วนะคะ อยากแล้วไม่ได้ดั่งใจ ไม่พอใจเกิดขึ้นมาแล้ว ให้รู้ทันว่าไม่พอใจนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นี้ นะคะ ให้อยู่ฐานที่เราสบายใจอย่างของพี่มิ้นนะอ่ะของพี่มิ้นเนี่ย พี่มิ้นไม่ได้ดูลมหายใจโดยตรง เพราะว่าดูแล้วอึดอัดนะคะ แต่พี่มิ้นจะดูผลของร่างกายที่กระเพื่อมเข้ากระเพื่อมออก อันเป็นผลมาจากลมหายใจเข้าออกนะคะเออแล้วก็ไม่ได้ต้องบังคับด้วยว่าท้องเออหายใจเข้าท้องต้องพอง หรือว่าหายใจออกท้องต้องแฟบบางทีของพี่มิ้นสวนทางก็อย่างเงี้ยก็มี ดังนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ดูมันเบาสบายๆ พองก็พองยุบก็ยุบ มันยังพองแล้วมันยังไม่ยุบก็แล้วแต่มันอะนะคะ ดูแบบสบายเบาๆนะคะ และเมื่อความคิดโผล่ขึ้นมา ก็ค่อยไปรู้ทันชำเลืองรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าไม่พอใจความที่ความคิดเกิดให้รู้ว่าไม่พอใจ ข้อที่ห้านะคะย้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ย้ำอยู่กับความที่รู้สึกว่าเออนะคะ เราเรามีฐานที่มั่นคงตรงนี้อยู่อ่ะก็อยู่กับฐานที่มั่นคงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจิตก็ไปรู้อารมณ์ความคิดบ้าง เดี๋ยวจิตก็กลับมารู้ตรงนี้บ้างเนี่ยดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเนี่ยห้าข้อนี้นะฝึกอย่างนี้เพราะพี่มิ้นฝึกฝึกอย่างนี้ พี่มิ้นก็เป็นคนฟุ้งซ่านคิดวนคิดไม่จบยิ่งเป็นสิ่งที่เรา plan จะทำแล้วมันยังไม่เสร็จเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับนะคะเป็นทุกกระบวนการดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นก็ทำอย่างนี้นะคะ ลองดูได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในอิริยาบถอิริยาบถนั่งสมาธินะคะ เราไปไหนมาไหนเนี่ยนี่เลยเคลื่อนไหวกายเนี่ยแหละนะคะ ให้กลับมารู้ที่กายนะคะ มันคิดอ่ะรู้ทันว่าคิดไม่พอใจที่คิดอยากให้สงบและไม่ไม่สงบก็รำคาญอะไรเงี้ยรู้ทันกระบวนการนั้นแล้วกลับมากลับมาอยู่กับกาย มันทำอะไรอยู่มันยืนมันเดินมันนั่งอย่างเนี้ยนะฝึกอย่างนี้วิธีไม่ยากยากตรงทำให้ได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าทำไม่ได้ต่อเนื่องก็ใช้ฝืนฝึกหน้าด้านเอาหน้าด้านนะฝืนทนอ่ะมันยังไม่ได้ก็ทำต่อทำต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ